สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Terraria นั่นเองนะคะ เกมนี้เป็นเกมคล้ายๆกับมายคราฟนะครับ เพียงแต่ว่าเกมนี้มันเพียงแค่เป็นเกมสองมิติเท่านั้นนะครับ ซึ่งอย่างแรกที่เราเริ่มมาเลยเราก็ต้องไปตัดไม้นั่นเองนะคะ ซึ่งต้นไม้ในเกมนี้นั้นเราสามารถเดินทะลุผ่านได้อย่างไม่ต้องสนใจอะไรเลยครับ ที่ขุดนั้นไม่สามารถมาใช้ตัดไม้ได้นะครับ มีเพียงแค่ขวานเท่านั้นที่สามารถใช้ตัดไม้ได้โดน ในเกมนี้แล้วสิ่งที่เรียกว่าสลามนั้นสามารถหาเจอได้ง่ายกว่าสิ่งเกมในมาคะมากๆนะครับ เราเดินไปเรื่อยๆเราก็สามารถเจอสลามได้แล้ว แบบเมื่อกี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเกิดเข้ามาในป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ดังนั้นผมเลยเริ่มที่จะทำลายมันทิ้งนั่นเองนะครับ ดังนั้นผมเลยเริ่มตัดไม้ทั้งหมดในป่านี้ออกไป อย่างรวดเร็วและสร้างบ้านให้คนอื่นอยู่กันนะครับ แม้ว่าผมจะเล่นคนเดียวก็เถอะ แล้วผมก็จะตัดไม้แบบนี้ไปสักพักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียมที่จะไปรับชมคลิปการตัดไม้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะต้องจัดการกับสลามสีเขียวตัวนี้ก่อนเพราะมันน่ารำคาญมาก โอเคครับหลังจากที่เราตัดไม้กัน ปริมาณมหาศาลเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือสร้างบ้านนั่นเองนะครับ ซึ่งบ้านในเกมนี้นะก็จะมีเป็น สิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากกว่าเกมอื่นๆด้วยนะครับ แปลว่าเราไม่สามารถที่จะสร้างบ้านแบบที่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาสอนสร้างบ้านแบบที่ใช้งานได้กันนะครับ นี่คือบ้านแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับ ให้ยืนอยู่ที่จุดศูนย์กลางแล้วก็มา เราต้อง ล้อมกรอบตัวเองนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ และก็ ปิด ขอบแต่ตอนนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยปิดขอบไม่ได้ เราต้องสร้างบ้านให้ให้ได้ก่อนที่จะมืดนะครับ ไม่อย่างนั้นมันก็อาจจะมีปัญหาใหญ่ๆกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นเราก็แค่ต้องวางโต๊ะคราฟนั่นเองนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นรูปร่างของโต๊ะคราฟในเกมนี้ครับ แล้วเราก็ใส่เก้าอี้ไปหน่อยด้วยครับเนื่องจากว่า บ้านจะเป็นบ้านที่สมบูรณ์ไม่ได้หากว่าไม่มีเก้าอี้ครับ แล้วเราก็มีสิ่งที่เรียกว่าค้อนนั่นเองนะครับสามารถใช้ในการเปลี่ยนรูปร่างและสิ่งต่างๆได้ครับ อย่างเช่นสิ่งนี้มันเป็น slope อยู่อย่างที่เห็นนะครับเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการเลยครับ โอเค ตอนนี้ผมก็สามารถที่จะวางเก้าอี้ไว้ใช้งานได้แล้วครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็สามารถที่จะ มา ทำส่วนต่อไปได้แล้วครับซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากเลย แป๊บนึงนะหน้าจอบังแล้วเราก็ต้องมีประตูแล้วก็กำแพงนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็คิดว่า ไม้ปริมาณมหาศาลมันก็อาจจะไม่พอก็ได้นะครับในช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้ไม้ในปริมาณที่เยอะมากๆเลยครับ ต่อไป เราก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าคบเพลิงครับ ซึ่งจะใช้เจลนั่นเองนะครับเหตุผลที่ใช้เจลก็เพราะเขาบอกมาว่า เจลนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ น่าอร่อยแล้วก็ติดไฟได้ด้วย ใช่มันติดไฟได้ด้วยเจลพวกนี้นั่นแหละ ต่อไปสิ่งที่เราต้องทำก็คือวางประตูครับ ซึ่งผม ซึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะที่มาขุดได้ เราจะใช้เป็น ที่ขุดหมดเลยนะครับ ยกเว้นสิ่งที่เรียกว่าเป็นต้นไม้ครับส่วนถ้าเป็นอย่างอื่นที่เดินทะลุได้อย่างเช่น เจ้าพวกกำแพงผนังข้างหลังเนี่ยนะครับเราจะใช้เป็นค้อนครับ ต่อไปเราก็แค่ต้องรอ เพราะว่าเนื่องจากว่าเห็นว่าตอนนี้เขาก็สามารถที่จะมาอยู่กันได้แล้ว คนคนนี้ชื่อว่าไกด์นั่นเองนะครับไกด์คนนี้มีชื่อว่าโลแกนครับ ชื่อคุณคุณนะไม่เป็นไรหรอกถ้ามันเถอะ เราสามารถที่จะถามเรื่องเขาได้ครับว่าเราต้องทำยังไงตอนไหนตอนเริ่มเกมหรือยังไง ครับหรือไม่ก็เราก็สามารถถามเขาได้ด้วยครับว่าสิ่งที่เรามีเนี้ยสามารถเอามาคราฟอะไรได้ อย่างเช่นดาบต้นเกมที่ผมมีนั้นก็สามารถเอาไปคราฟเป็นดาบที่ดีที่สุดในเกมได้นั่นเองนะครับ เรื่องตอนเริ่มเกมมานะสิ่งที่ทุกคนจะมีก็คือที่ขุดขวานแล้วก็ดาบต้นเกมอันนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีแล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งมันไปนะครับแนะนำให้เก็บเอาไว้จนถึงท้ายเกมเลยครับ ส่วนตอนนี้นะผมก็กำลังถามหาเขาอยู่ครับว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้าง เนื่องจากความรู้ที่ผมมีตอนนี้ ก็ได้อยู่แล้วนี่มันอะไรกันแน่เนี่ย Fireplace แปลกๆไม่เป็นไรหรอก ต่อไปสิ่งที่ผมต้องการก็คือเตียงนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อผมนอนอยู่ในเตียงแล้วมันก็สามารถที่จะทำให้ผมเคลื่อนย้ายเวลาได้เร็วกว่าเดิมถึงห้าเท่าเลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วตอนนี้ผมก็เริ่มหาอยู่ว่า ผมสามารถใช้เตียงแบบไหนได้บ้างครับ เตียงแบบนี้ไม่น่าได้ อืม เตียงแบบนี้เป็นเตียงแบบมาตรฐานเลยนะครับแต่เนื่องจากว่าสิ่งที่ต้องใช้เรายังไม่มีเลยครับ ผมก็จะต้องไปหาของอย่างอื่นเพิ่มมาก่อน อืม อืม บางทีเราจะต้องคราฟแคมป์ไฟไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันจะสามารถทำให้เราเพิ่มเลือดได้เร็วกว่าเดิมนั่นเองนะครับ นี่ วางแคมป์ไฟในบ้านไม้ สุดยอดจริงๆนี่คือเอฟเฟกต์ที่เราได้เมื่อเราใช้แคมป์ไฟนะครับ เราจะเพิ่มเลือดได้เร็วกว่าเดิมนะครับ ต่อไปก็คือผมแนะนำให้ใช้นี่ชุดไม้ครับใส่ได้ก่อน ทำให้ตัวเองปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนั้นก็คราฟสิ่งนี้มาด้วยครับและนี่มัน คราฟมาเลยครับเป็นเอ่อ เป็นดาบไม้ครับแต่เนื่องจากว่าดาบไม้ที่ผมคราฟมาได้นั้นมันเป็นสิ่งที่ น่ารำคาญนิดหน่อยตามชื่อมาเลยชื่อของดาบไม้ชิ้นนี้ชื่อว่า ดาบที่น่ารำคาญ เพราะฉะนั้นผมจะคราฟมันใหม่แล้วมันก็ไม่มีอะไรเลยผมจะคราฟมันจนกว่าผมจะได้ของดีๆดาบไม้ดีๆไม่ได้สตอไม่ได้ อันนี้ก็ดีเลยนะเก็บไปก่อน ไม่ได้ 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 ไปกดตัวอะไรเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้เก็บไปก่อน อันนี้ล่ะ ไม่ได้ ไม่ได้เลย อันนี้ ดาบเร็วไม่ได้ ไม่ได้ ตอนนี้ผมก็กำลังดูไม้ที่หายไปอย่างมากมายนั่นเองนะครับ ดังนั้นผมก็ใช้วิธีการที่ผมจะค้ามันมาเยอะๆเลยแล้วกันนะครับ นี่ไงได้แล้วนี่แล้ว ไม่ใช่อันนี้สิ อันนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ผมได้มาเมื่อกี้คือดาบอันนี้นั่นเองนะครับ ถามว่ามันต่างจากดาบปกติยังไง มันก็ไม่ต่างอะไรมากหรอกครับ แต่มันดีกว่า ดาบอันนี้เราสามารถคราฟได้ทีหลังนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องขออนุญาตทิ้งมันไปก่อนนะครับ ดาบที่เหลือนี้ผมก็จะเอามันไปทิ้งด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ตัวของเราก็มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทั้งชุดเกราะดาบไม้แล้วก็ เออแต่ว่าปลอดภัยแล้ว แล้วก็ ต้อง มีสิ่งต่อไปด้วยนะครับ สิ่งต่อไปที่เราต้องทำเราจะต้องขุดเหมืองครับ แต่เนื่องจากว่าโอ้ ผมคิดว่าผมจะยังไม่ออกข้างนอกดีกว่า ดาวดาวเนี่ยไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอเค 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 อืม อันนี้ตีแรงอยู่นะเนี่ย แต่ว่าเราต้องรอจนถึงพรุ่งนี้เช้าครับ เนื่องจากว่า ตอนนี้ ผมที่เล่นอยู่ในตอนนี้ครับ ผมไม่ได้เล่นในโหมดปกตินะครับ โหมดที่ผมเล่นอยู่นี้เป็นโหมดที่เรียกว่าโหมด Expert หรือโหมดของผู้มีประสบการณ์นั่นเองนะครับ monster ทุกตัวเลยจะตีแรงมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีเลือดเพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นผมไม่ควรที่จะออกจากบ้านในตอนคืนครับ นี่ไงเขายังบอกอยู่เลย คุณควรที่จะอยู่ในบ้านในตอนคืน มันอันตรายมากที่จะเอ่อเดินไปรอบๆในความมืด สิ่งต่อไปผมที่จะผมจะทำก็คือ ขุดบ้านตรงนี้ แล้วก็ใส่ประตู ประตูทันไอ้ทัน โอเค แล้วเขาก็กำลังเคาะประตูอยู่ตรงนั้น ผมจะไปเก็บดาวตรงนั้นนะครับ ผมเซตจุดเกิดไว้ตรงนี้แล้ว จุดเกิดผมอยู่ตรงนี้แล้ว ผมสามารถที่จะ กลับมาเกิดตรงนี้ใหม่ได้ถ้าผมตาย ไปเลย เก็บดาวเล่น เก็บดาวเล่น มันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย นั่นไงซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้ นี่นะ หืม ดาบที่ได้มานี่ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห โอ้ย เกือบตาย อืม เราจะต้องรอไปก่อนนะครับ บ้านที่ผมทำได้ในตอนนี้ก็มีเพียงแค่กล่องไม้แบบนี้นั่นเองนะครับ นอกจากว่าผมจะไปขุดเหมือง ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะขุดเหมืองได้เนื่องจากมีซอมบี้เออดัก ตรงที่ที่ผมจะขุดเหมืองไว้เต็มไปหมดเลย แล้วผมก็จะออกไปสู้มาข้างบนโอ้เยี่ยม ดวงดาวในตอนนี้นะของพวกเรายังทำอะไรไม่ได้มากครับ แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆของมันนะโอ้ มันตกใจ ก็คือมันสามารถมาทำสิ่งนี้ได้นั่นเองนะครับ กินดาว เยี่ยมไปเลย งั้นเราก็ต้องรอมากระโดดขึ้นมาข้างบนหรือเปล่าไม่ต้องรอหรอก กระโดดขึ้นมาเร็ว เร็วขึ้นมา ตัวเตี้ยเหรอ จริงๆแล้วหลังคาที่ดีสำหรับผมนะมันควรที่จะเป็นหลังคาที่ มีอะไรมากกว่านี้นะครับ ไม่แหละไม่แหละ เอ้าขึ้นมาได้ไง โอเคบางทีฝั่งนั้นอาจจะต้องป้องกันไว้หน่อย ต่อไปก็ อืม แล้วก็สูงขึ้นอีกชั้นหนึ่ง พอชั้นล่างสุดผมจะไปขุดออกนะครับ วางสิโอเค วางได้ อ้าววางสิ ดวงตาบินได้ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นเกมนี้มาค่อนข้างนานนะครับ ดวงตาบินได้จะออกมาตอนใกล้เช้าแล้วประมาณตีสามนะครับ แปลว่าใกล้เช้าแล้ว นั่นเอง มันตีค่อนข้างแรงเลยครับแถมเลือดก็เยอะด้วย นายว่าผมเลยคิดว่าควรจะใช้อาวุธแบบนี้ไปก่อนดีกว่าครับ มานี่ ตาซะ โอ้โห เราไปเก็บสักหน่อยละกัน โอ้ย สามสิบการโจมตี ไปเลย โอ้ เกือบแล้วทีทีสองทีตาย ผมนะที่ตาย จึ๊บ มาสิ นี่ ตายซะนี่ โอ้เป็นภาพที่น่าสลดสยดสยอง สยดสยองมากเลยครับ ณตอนนี้ผมก็มีดวงดาวตรงนี้เพิ่มมาอีกนิดหน่อยแล้ว เดี๋ยวผมจะบอกให้นะคะว่าดวงดาวตรงนี้นั้นมันคืออะไร และตอนนี้ผมก็จะมาขุดพื้นที่ข้างในนี้ออกไป ตัวเตี้ย แย่แล้ว อ้าว คบเพลิงหาย ไม่เป็นไร โอ้โห เยอะมากเลย ที่มาบุกกันนะนะ เช้าแล้ว ไปแล้ว มีแต่สลามที่จะอยู่กับพวกเราในตอนนี้นะครับ ดังนั้นก็ปลอดภัย ถ้าคิดว่าอยู่กับสลามได้นะ มันก็ปลอดภัย ต่อไปเราก็แค่จะต้องไปขุดเหมืองเท่านั้นครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่าผมควรที่จะทำก่อนนะก็คือไป ผจญภัย ในดินแดนที่กว้างใหญ่แห่งนี้นั่นเองนะครับ อ่า นี่ละกัน วางตรงนี้ไม่ได้อีก อ่ะ วางอย่างนี้ละกัน ต่อไปก็ขุดแคมป์ไฟมาไว้ข้างนอก ดับได้ด้วยแฮะ โอ้ ฮัลโหล โอ้ สลามสีม่วง โอ้ มีความโหดกว่าสลามปกตินิดหน่อยนะครับ ต่อไปฝั่งนี้มันเป็นพื้นที่ slope เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมจะใช้ นี่ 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 แล้วก็นี่ แล้วก็วางแคมป์ไฟไว้ตรงนี้ แล้วก็วางอีกอันไว้ตรงนี้ แล้วก็วาง slope แบบนี้ เสร็จ ต่อไปก็ เอ่อ น่าจะต้องทำให้ข้างบนมันสวยงามกว่าเดิมนิดหน่อยนะ ความจริงแล้วผมก็ไม่ใช่นักสร้างที่เก่งที่สุดอะไรหรอกนะครับ แล้วก็ นี่ ช่วยได้เยอะเลย สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวดูซิว่าผมสามารถเพิ่มอะไรเข้าไป เพิ่มได้หรือเปล่า อืม เดี๋ยวนะผมคิดออกแล้ว แบบนะครับ กดกดสิ โอเค แล้วก็นี่คือบล็อกที่อยู่ เพราะฉะนั้นผมจะวางบล็อกตรงนี้ ไม่สิ ต้องวางตรงนี้สิ แล้วก็ขึ้นมาหน่อย ถูกแล้วหรือเปล่า หรือว่าจะเอาแบบนี้ดี ต้องเลือกก่อน อืม โอ้ เฮ้ เป็นแค่สลามนะ สามมีดาบดีๆแล้ว โอเค น่าจะได้อยู่มั้งแบบเนี้ย อืม วันนี้ลมน่าจะแรงนะ มีผีเสื้อด้วย ต่อไปก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปผจญภัยกันแล้วนั่นเองนะครับ และไม้ที่ผมตัดไปสามร้อยกว่าบล็อกนี่ก็หายไปแล้วนะครับในตอนนี้ โอ้มียาวิ่งเร็วด้วย กินไปเลย ก็เร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งส่วนสี่ ไม่ได้เยอะมากอะไรแต่ก็ได้อยู่ โอเค คลิปนี้มีความยาว โอ้เยอะแล้วนะเนี่ย เย่มีต้นไม้ หาค่อนข้างยากนะครับ แนะนำให้เข้าไปสำรวจถ้าเจอครับ แล้วก็ สิ่งนี้ทอดกระเพลิง วางไป ปัก ปักไปอีก ปักไปอีกที ปัก เฮ้ย มีกล่องด้วย อืม อืม เยี่ยมเลย นี่แหละที่ต้องการ เปิดกล่องนี้ก่อนละกัน อ๋อ ได้เชือกมาเยอะเลย มีลูกธนูด้วย แต่ว่า อืม โบลไป คืออะไร คืออะไร โอ้ มีหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีลูกกระสุน น่าจะเป็นอาวุธระยะไกลนะครับ แต่นะผมเอาไปหมดหรือยัง เอาไปหมดแล้ว เอาของกลับบ้านไปด้วยเลย เอามีหนอน อันนี้คือกล่อง แล้วก็มีร่ม โอ้ไม่ ร่มนี้ไม่ค่อยเป็นร่มที่โชคดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ยังมีที่เอสำรวจเพิ่มเติมอยู่ ในที่นี้ ไม่น่ามีแล้วแหละตอนนี้ อืม ต้องรีบออกไปก่อนที่ผมจะจมน้ำตายนะครับ ขึ้นก่อน อืม มาสิ เงียบแต่ไม่ได้ งั้นมาอะไรน่ะเดี๋ยวแวบๆนะ แค่หินนะเนี่ย โอ้แร่เยอะเลย ไม่เยอะมากหรอกแต่ก็ เอาปล่อยมันไปก่อนละกันสำรวจก่อน เนื่องจากว่าเกมนี้การสำรวจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ อุปกรณ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมนั้นหาได้จากการสำรวจนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราก็สามารถที่จะได้อาวุธระยะไกลมาแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่ามันต้องใช้ลูกกระสุนซึ่งเขาบอกว่า เราต้องใช้เมล็ดพืชนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันต้องใช้เมล็ดพืชของต้นอะไร แต่ว่าเรายังไม่มีครับเราก็ยังใช้มันไม่ได้ น่าเศร้า โอ้มีอีกหลังหนึ่ง ผมเรียกว่าหลังได้ไหมเนี่ยมันเหมือนบ้านอะ แล้วก็นี่ โอเค นี่ กระป๋องหนอนเปิด ได้หนอนไหนอะ เอาไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปใส่กล่องต่อเฉย โอ้ ใช้ทำเบ็ดตกปลาได้ครับ ไม่ต้องไปทำก็ได้ครับมันเป็นเบ็ดตกปลาของตัวมันเองอยู่แล้ว ปึ๊บทอด มีโนมด้วย เยี่ยม ขึ้นมาเลยโนม เออ ได้ไหมเนี่ย นี่ไงได้มาแล้ว เออ มาเร็วมาเร็วเออนี่ไง โอเค โนมจิ๋วตัวนี้นะครับจะสามารถเพิ่มโชคของเราได้อ่าอันนี้ใส่ไปก่อนเก้าอี้ เมื่อเราอยู่ใกล้ๆกับตัวมันนะครับถ้าหากว่าผมวางโนมจิ๋วไว้ปุ๊บ มันก็จะเพิ่มโชคให้กับตัวผมทันทีนะครับ แต่ผมคิดว่าผมยังไม่อยากใช้มันเท่าไหร่เพราะว่าผมจะใช้มันตอนที่ผมหาของแล้วกันนะครับ มันจะมีประโยชน์ได้มากเลย หากว่าเราเจอบ้านต้นไม้แบบนี้ผมก็แนะนำให้รีบๆเข้าเลยนะครับเนื่องจากว่าของดีๆมันก็มักจะอยู่ในบ้านต้นไม้แบบนี้นั่นแหละครับ โดยเฉพาะพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนี้นะครับ เฟอร์นิเจอร์ Living Room Use for special crafting โอเค เยี่ยม อ๋อ อย่างนี้ เอามาใช้ก่อนละกัน เจ้าสิ่งนี้จะสามารถที่จะเสกนกน้อยมาปกป้องตัวเราได้นะครับแต่ มันจะต้องใช้ ค่าตรงนี้นั่นเองนะครับ ในการที่จะเสกนกมา ช่วยเราต่อสู้กับ monster ครับ นกนี่ก็ถือว่าดีอยู่นะถ้าเป็นต้นเกมอ่ะ ก็ถ้าเป็นคลิปนี้ผมก็ขอรอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ